อ่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Sword of Justice นะครับ วันนี้ก็พอดีเซิร์ฟเวอร์จะเปิดพรุ่งนี้เนาะ สิบโมงนะครับ ก็ทำมาให้สำหรับคนที่แบบว่ากำลังดองเซิร์ฟอยู่ไม่มีอะไรมาดูนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องคร่าวๆที่คุณรู้นะครับ วันนี้ขอทำเป็นแบบเหมือนพอดแคสต์แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีแค่เสียงไม่มีรูปภาพประกอบนะ พอดีเกมมันปิดแล้วพอดีเหมือนกับว่าตัวเกมมัน มันดันไปลงจุดเดียวกับไต้หวัน มันก็เลยทำให้ผมเข้าไต้หวันไม่ได้ ผมก็เลยหารูปเลยทำประกอบไม่ได้ คือกว่าจะโหลดอะไรเสร็จปุ๊บฮาร์ดดิสก์ผมมันไม่พอ <laughs> เออ ก็เลยแบบว่า ขอเป็นพอดแคสต์แบบฟัง ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ให้ฟังง่ายๆเนาะ อ่ะ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Sword of Justice นะครับ เอ่อ หลายคนอาจจะถามมาบ่อยครับว่ามีเวลาเล่นได้ไหม เอ่อ เวลาเล่นน้อย คนทำงานเล่นได้ไหม ไม่ต้องซีเรียสนะครับ Sword of Justice เป็นเกมที่ใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าไม่นับเรื่อง quest เดิน quest และสำรวจ ซึ่งถ้าว่างค่อยทำนะครับ ถ้ายังไม่ว่างก็ยังไม่ต้องทำได้นะครับ อ่ะ อย่างแรกคือเคลียร์เกมนานไหม ถ้าเอาแค่ quest ประจำวันไม่มากครับ เต็มที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีผมคิดว่าน่าจะเสร็จ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วย แล้วแต่ แล้วแต่คนนะว่าจะเคลียร์กันได้เร็วแค่ไหนนะครับ อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่มีเวลาล่ะทำยังไง คือ dungeon เนี่ย dungeon ประจำวันนะครับ โควต้าประจำวันมันสามารถดองได้นะครับ มันสามารถดองได้ โควต้ารายอาทิตย์ก็สามารถดองได้พอสมควร แต่ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะดองได้สามวันหรือกี่วันผมอันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันสามารถดองได้ก็คือวันสองวันคุณจะเคลียร์ทีนึงก็ได้หรืออะไรเงี้ย อ่ะ เข้ามาแบบวันแรกอาจจะเข้ามาแค่เล่นเกมทำประจำวันเสร็จปุ๊บดันยังไม่ว่างลงอ่ะเก็บไว้ดองวันอื่นอ่ะได้ได้ได้ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องนี้สบายใจได้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาแต่อยากเล่นเอาสังคมนะครับ เกมนี้เน้นแต่เอาสังคมซะส่วนใหญ่เลยทีเดียวแหละเอาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเรื่องดองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องดันแบบลืมลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นห่วง มัน มันกันเก็บรอบให้คุณแน่นอน อีกวันหนึ่งก็ยังลงได้อยู่ครับ จากวันนี้ลงครั้งหนึ่งใช่ไหม พอพรุ่งนี้มันจะกลายเป็นสองครั้งหรืออะไรเงี้ย เราเข้าไปลงวันพรุ่งนี้ก็ได้หรืออะไรเงี้ย ถ้าเราง่วงเราไม่ไหวเราต้องการทำงานนะครับ หรือว่าจะพยายามลงดองไว้ว่า อาทิตย์หนึ่งทำกี่วันกี่วันก็ว่าไป แต่ว่าถ้าพอกไปเยอะมันยิ่งเยอะเนาะ หาเวลาหาเวลาว่างหรือก็หาคนช่วยลงดันอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปเรื่องเก็บเลเวล เรื่องเก็บเลเวล เกมนี้ไม่มีฟาร์มไม่มีอะไรทั้งนั้น นะครับ เรื่องเก็บเลเวลไม่ได้มีปัญหา เลเวลเนี่ย easy มากๆ ทำอะไรก็ขึ้นนะครับ ทำอาชีพก็ขึ้น ทำเอ่อ ทำเหมือนพวก life skill อะครับก็ขึ้น ทำ พี วี พี ก็ขึ้น พี วี พี นี่ขึ้นเร็วมากด้วยนะครับ ลงดันก็ขึ้นครับ ขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเลเวล ยังไงเลเวลเนี่ยขึ้นทัน ยังไงก็ทันนะครับ จากหกจากสี่สิบกว่าไปห้าสิบหรืออะไรเงี้ย พี วี พี สามสี่ตาแป๊บเดียวขึ้นครบตันเรียบร้อยแล้วครับ นะ หรือไม่ลงดันตูมสองตูมก็จบแล้วนะ เลยไงเลเวลขึ้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเลเวลเลย ทุกคนเลเวลเท่าเทียมกันนะครับ ทุกคนเลเวลเท่าเทียมกัน คุณจะมีเวลาน้อยอีกคนนึงจะเล่นทั้งวันก็เรื่องของเขาเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ นะเรื่องเรื่องเลเวลนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับคนที่แบบว่ามีเวลาได้น้อยอะไรเงี้ยเกมนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับแล้วก็กินเวลาไม่เยอะนะครับสามารถเล่นคู่กับเกมอื่นได้แต่อาจจะมีช่วงกิจกรรมชนกันเช่นเวลา war นะต้องบริหารกันดีๆนะครับอ่า อ่าต่อไป สำหรับคนที่แบบชอบจะมีคนถามผมบ่อยจากที่ผมตอบคอมเมนต์มาเกือบทุกคอมเมนต์นะครับผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์อยู่ละ เอ่อหลายคนจะบอกว่า พี่ครับผมเล่นโซโล่ได้ไหมผมเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนได้ไหมเล่นได้นะครับเล่นได้แต่ว่าถ้าถามว่าอยากให้แนะนำว่าอยากให้เปิดใจหากิวอยู่มากกว่านะครับเพราะว่าจะได้แบบมีเพื่อนเล่นมันจะได้ไม่เบื่อง่ายๆนะครับมีคนไปเดินถ่ายรูปด้วยกันคนไปเดินเล่นด้วยกันคนแบบอะไรด้วยกันก็ว่ากันไปนะหรือคุณอยากจะโรแมนติกจีบสาวให้สาวขี่ม้าเดินจูงม้าแบบหล่อๆก็ได้หรืออะไรเงี้ยเออคุณแบบจะมาเป็นวัยรุ่น FiveM หรืออะไรเงี้ยก็อ่ะแล้วก็แล้วแต่เลยนะมันได้นะครับแต่ว่าเรื่องดันเนี่ยเวลาลงเนี่ยสมมุติถ้าคุณมีคนเดียวแล้วคุณแบบว่าหาคนไม่ได้หาเพื่อนไม่ได้ เวลาลงดันมันจะมีให้ติ๊กอยู่กับด้านข้างครับเช่นลงเดี่ยวลงคู่ลงเดี่ยวกับลงคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันและอีกอันหนึ่งก็จะเป็นลงลงทีมก็คือลงครบกันหมดไอ้ลงทีมเนี่ยใช้กรณีที่เรามีเพื่อนช่วยลงแต่ถ้าเราไม่มีเพื่อนช่วยลงเราเรามีแค่ตัวคนเดียวเรากดลงแบบดันดันคนดันเดี่ยวกับดันคู่ได้เลยเพราะว่ามันจะเอา เอ ไอ มาให้คุณอีกห้าตัวถ้าคุณมาคนลงคนเดียวเนอะ เอ ไอ มาให้ตัวสมมติถ้าเป็นดันสิบสองคนมันก็ให้ เอ ไอ คุณมาสิบเอ็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือบอท เอ ไอ เนี่ยจะเล่น mechanic ให้คุณแน่นอนอยู่แล้วค่อนข้างจะแบกคุณผ่านได้เลยอ่ะเออแบกคุณผ่านแน่นอนไม่ต้องห่วงนะเล่นคนเดียวยังไงก็ผ่านครับผมเพราะงั้นที่เขาไปเล่นเซิร์ฟจีนกันได้หลายๆคนก็ส่วนหนึ่งก็อันนี้แหละเพราะต่อให้ไม่มีเพื่อนเขาอยู่คนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเพราะนี่ฉะนั้นคือระบบเกมที่ช่วยเข้ามาแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าดันเดี่ยวกับดันทีมเนี่ยไอ้ไอ้ดันลง เอ ไอ กับลงกับคนเนี่ยมันต่างกันลงกับคนเนี่ยโอกาสได้ของมันก็เยอะเนาะโอกาสมันได้ของก็เยอะมี มันจะได้ของได้มากกว่าอย่างหนึ่งหรือทุกอย่างผมจำไม่ได้แต่ว่ามันจะมีของที่ได้มากกว่านะครับแต่ว่าเรื่องฟงเรื่องแฟร์อะไรมีโอกาส drop เหมือนกันนะไม่ต้องเป็นห่วงนะสามารถหาได้นะ อ่ะอันนี้ก็จบเรื่องประเด็นเรื่องดันนะเล่นคนเดียวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเล่นได้ครับเล่นได้ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเวลา พี วี พี สามสามมันก็ลงคนเดียวเลยสุ่มลงคนเดียวก็ได้ไม่มีปัญหาเราโซโล่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ชีวิตใช้ชีวิตโซโล่ได้ไม่มีปัญหาแบบจะเป็นหมาป่าเดียวดายหรืออะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วง อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้อยากให้อันนี้สำคัญนะอันนี้ขอไฮไลท์นิดนึงนะครับสำหรับหลายคนผมอยากจะให้สนใจตรงนี้นิดนึงอยากให้หากิวในวันแรกให้ได้ นะครับอยากให้หากิวในวันแรกให้ได้เพราะว่ามันจะมีเรื่องค่าบริจาคกิวกิว level up ซื้อของในกิวนู่นนี่นั่นมันจะเป็นแบบแหล่งแหล่งที่ทำให้คุณได้ทรัพยากรเพิ่มนะครับการมีกิวเนาะเพราะฉะนั้นพยายามหากิวให้ได้แล้วก็พยายามทำคู่กิจกรรมกิวหรือนู่นนี่นั่นเพิ่มมามันจะเป็นแบบสิ่งที่ช่วยทำให้คุณได้ มีแต้มอย่างอื่นสะสมแล้วก็สามารถแลกของได้นั่นเองนะครับ ชุดแฟร์หรืออะไรก็มีและที่สำคัญคือเป็น community ที่ดีเนาะอ่าอย่างแรกคือคนที่จะทำสร้างกิลด์ได้เองหรืออยากจะสร้างกิลด์เองอยู่คนเดียวหรืออยู่กับเพื่อนหรืออะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องอยู่กี่คนนะเงื่อนไขของมันแต่มันต้องมีคนกดยอมรับอยู่นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าจะสร้างกิลด์เนี่ยมันต้องใช้สองร้อยหยกหยกไม่ล็อกนะครับหยกเติมตังค์นะครับต้องหยกเติมตังค์นะไม่ใช่หยกล็อกนะครับหยกล็อกสร้างไม่ได้เนาะนะครับอย่างถ้าใครไปเล่นเซิร์ฟ Steam ก่อนหน้านี้ที่เปิดมาคุณจะรู้เลยว่าไม่มีกิลด์เลยสักกิลด์หนึ่งเพราะว่าไม่มีไม่มีเซิร์ฟนั้นไม่มีไม่มีหยกไม่มีหยกล็อกไม่มีหยกแบบไม่ล็อกนะครับก็เลยทำให้ไม่มีกิลด์นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเซิร์ฟ Steam ไม่มีกิลด์เนาะก็เลยทำให้คนที่เล่นน่าจะรู้แหละทรัพยากรมันหายไปเยอะแค่ไหนนะครับนะสำหรับกิลด์นะครับแล้วก็เรื่องแบบว่ากิจกรรมกงกิจกรรมกิลด์อะไรเงี้ยก็ detail ใส่กันทีหลังละกันอันนี้ก็เรื่องของกิลด์อันนี้แนะนำว่าต้องหากิลด์ให้ได้นะครับนะ แล้วก็ เกี่ยวกับว่าเวลาว่างทำอะไรได้บ้างแนะนำสำรวจ map นะครับ map มันจะมีแต่ละ map มีคงมี quest มีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะวันแรกๆเนี่ยจุกๆแน่นอนครับ สี่ห้า วันแรกคือจุกๆแน่นอนคือ quest กันเดินกันแบบระนาวแน่นอนแล้วก็สำรวจ map อันนี้ถ้าใครฟิตก็ไปก่อนเลยนะครับหรือใครไม่ฟิตก็แล้วแต่เดินหากล่องเดินหานู่นหานี่อะไรเงี้ยอ่ะใครที่ชอบสำรวจอะไรเงี้ยบางทีเดินคุย เอ็น พี ซี นั่งร้องเพลงนั่งเล่นกับ เอ็น พี ซี ได้นะ เอ็น พี ซี เกมนี้เป็น เอ ไอ นะครับบางตัวค่อนข้างฉลาดเลยครับบางทีคุย ตอบโต้ได้ด้วยนะฮะนะลองลองเล่นดูนะครับอันนี้เกี่ยวกับการสำรวจ map นะลองดูครับมี quest บางอย่างก็มีของที่แอบอยู่นู่นมี quest แบบต่อเนื่องบางทีก็แบบเป็นอาวุธที่แบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในหนึ่งอาทิตย์จะตีบอสโลกได้สามครั้งเวลากด map มาขวาบนมันจะมีเขียนบอกนะครับบอสโลกนะจะตีสามครั้งสามารถตีหาอะไรสามารถตีหาพวกกำลังภายในสีทองนะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นอันนี้ผมขอคอมเมนต์เพิ่มแล้วกันสำหรับหลายคนที่กำลังเล่นในวันแรกๆเนี่ย มันจะมีกำลังภายในให้มา รู้สึกกำลังภายในวันแรกๆจะอัพได้ประมาณสิบห้าแต่ส่วนตัวนี้ผมอยากจะบอกว่าถ้าไม่ใช่สีทองและเป็นอันที่อยากจะใช้เนี่ยอย่าเพิ่งใช้นะครับกำลังภายในเนี่ยมันจะเป็นมันจะมีแบบอ่าไฟทองไม้น้ำอะไรพวกนี้ผมก็จำได้ไม่ค่อยบอกเพราะส่วนมากผมใช้แค่ทองกับไฟผมก็ไม่ค่อยได้จำอันอื่นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น คุณต้องแบบดูก่อนว่ามันใช่สิ่งที่มันมันมันตรงกับที่คุณต้องการไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องกำลังภายในผมเคยทำให้ดูแล้วลองย้อนดูนะน่าจะพอมีให้ดูบ้างนะครับวิธีอะไรพวกนี้หลักๆแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้คืออยากจะให้อัพเฉพาะอันที่เป็นสีทองแล้วกันคือตอนแรกๆอ่ะอัพสิบห้าเนี่ยมันใช้ไม่เยอะหรอกแต่ว่าพอหลังๆมันเป็นยี่สิบ ยี่สิบห้าขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะใช้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะเปลืองทรัพยากรการอัพอะไรก็ต้องคิดให้ดีๆเพราะหลังๆอ่ะมันจะมีเหมือนกับว่ามันจะล็อกมาสี่ธาตุใช่ไหมอันที่ห้าเป็นสุ่มอย่างเงี้ยพอมันสุ่มเป็นธาตุที่เราไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้เราแบบไม่สามารถทำเป็นเซตสามได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าคุณเห็นภาพคุณจะเข้าใจนี่ผมมีภาพให้ดูขอโทษด้วยนะครับพอดี มานั่งคิดว่ากว่าจะโหลดเซิร์ฟใหม่ได้คือฮาร์ดดิสก์ผมมีลูกเดียวไงเออมันก็เลยแบบค่อนข้างจะลำบากนิดนึงแล้วเหลือพื้นที่น้อยนะครับก็เลยแบบว่าไม่สามารถทำได้ทันเพราะว่าวันนี้กะต้องนอนเร็วพรุ่งนี้ตื่นเช้านะครับแล้วเดี๋ยวจะได้หาเวลาเล่นมาตอนเช้าด้วย ก็กำลังดูอยู่ว่าสำหรับใครที่ขอให้ stream เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับจะพยายามหาเวลาเพราะว่าคอมผมมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนที่ full screen เนาะ <laughs> แล้วแล้วปัญหามันก็คือเวลาผมเล่นจอเดียวเนี่ยผมต้องอ่านแชทลำบากนิดนึงครับอ่านแชทลำบากนิดนึงบางทีอยู่ใน Discord เสียงมันก็ดังอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบว่าอาจจะแบบ วุ่นวายนิดนึงเพราะว่า ช่วงนี้ก็จะทำกิวเองด้วยนะครับหรืออะไรอย่างงี้ก็เลยอาจต้องแบบรอรับคนก่อนหรืออะไรเงี้ยอืมประมาณนึงนะครับ อ่ะ ก็หลักๆเรื่องหลักๆก็เป็นประมาณนี้นะครับอย่างแรกก็คือเรื่องเกมไม่ต้องเป็นห่วงถ้ามันมีอะไรก็ดองได้นะครับไม่ต้องรีบนะครับส่วนเรื่องเลเวลไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนกัน พี วี พี ลงดันทำ life skill ทุกอย่างมีหมดนะฮะเลเวลขึ้นทันคนทุกคนแน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วงนะมันจะค่อยๆปลดเลเวลไปเรื่อยๆเลเวลไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้ไปแบบ slow ไปแบบช้าๆนะครับไม่ใช่แบบเกมเร่งรีบมาถึงอะไรอย่างนี้เลยนะไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับ นะคือด้วยความที่เกมมันจะชิลมากหลังๆพอมันเป็นถึงช่วงที่แบบ patch ตันเลเวลตันหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนพวกเออเป็นเกมแบบว่าเป็นแบบว่าเอ่อ auto chess นะครับหรือไม่เป็นพวกแบบว่าอ่าโดดร่มหรืออะไรเงี้ยมาให้เล่นหรือแบบ escape ที่แบบว่าลงไปหาของแล้วก็เอาของออกมาขายได้หรืออะไรเงี้ยอ่ะพวกเนี้ยก็จะมาแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมาไหมจริงๆผมอยากให้มาเร็วนะเพราะว่า คุณต้องเข้าใจว่าเกมสมัยนี้คือแบบแนวโดดร่มก็หลายปีแล้วเนาะ auto chess ก็หลายปีแล้วพวกนี้ก็ก่อนมันจะมาคือแบบมันเก่าอะสำหรับเราแล้วไงอย่างพวก Escape อะไรพวกนี้มันค่อนข้างใหม่เนาะจีนเพิ่งเข้าแต่ว่าของเราเนี่ยน่าจะยังไม่เข้า <laughs> เพราะงั้นก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับคือมันจะเป็นแบบเหมือนหามินิมีมินิเกมให้เราเล่นเวลาเราเข้าเกมมันก็เหมือนว่ามีหลายๆเกมข้างในให้เราเล่นนั่นแหละที่แบบทำให้เราแบบอยากเข้ามาเล่นเกมเขาเราไม่เบื่ออะไรเงี้ยเออหรือเข้ามาคุยกับใครเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีให้ให้เล่นให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ อ่ะส่วนสายโซโล่ก็อย่างที่บอกคือสบายใจได้นะครับเล่นคนเดียวได้นะครับเล่นคนเดียวได้จะไม่คุยกับใครเลยก็ได้ครับจริงๆอันนี้ไม่ได้ลำบากอะไรนะอันนี้อันนี้ไม่ได้แบบพูดประชดหรืออะไรนี่คือเรื่องจริงเล่นคนเดียวได้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วก็ยังอยากให้หาเพื่อนเล่นเนอะมีเพื่อนเล่นมันสนุกกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องเข้ากิลนะครับพยายามหากิลอยู่แล้วก็บริจงบริจาคนู่นนี่นั่นให้ได้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่แบบจะได้ทรัพยากรอย่างเต็มที่ในอาทิตย์แรกๆนะครับเพราะว่าวันศุกร์ปุ๊บเสาร์อาทิตย์วันจันทร์มันเรียอาทิตย์แล้วนะมันเรียอาทิตย์แล้วนะเพราะฉะนั้นพยายามทำอะไรให้เรียบร้อยในสามวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์มันจะได้รีนู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างมันก็ทบไปให้อะไรเงี้ยแต่ว่าพวกบางอย่างที่แบบว่าของซื้อรายสัปดาห์อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อโควต้าของเราได้ครบหรืออะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนเรื่องสำรวจแมปก็ว่างว่างแล้วก็ค่อยๆทำก็ได้ครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการทรัพยากรอย่างพวกแบบว่าเปิดกล่องแล้วได้พวกกำลังภายในเกรดต่ำๆออกมาอัพเกรดสูงอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็แล้วแล้วแต่สะดวกนะครับแต่หลักๆอยากให้ไล่ quest ก่อนนะครับเพราะ quest เยอะมากแล้วก็บาง quest คือจะเปิด map บาง map ให้ด้วยนะครับเพราะงั้นพยายามส่วนบอสโลกนี่ก็คือมีให้ตีอาทิตย์ละสามครั้งเขาจะมีแบบเป็นวันไม่ใช่แบบว่าอาทิตย์หนึ่งวันแรกตูมได้สามทีเลยนะมันจะแบบมีค่อยๆขึ้นมาหนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม สองทับสามอะไรเงี้ยก็ค่อยๆตีไปตอนที่รอบมันมานะประมาณนี้ก็ ไม่ยาวมากนะครับ ขอประมาณนี้ก่อนละกัน หลักๆก็สิ่งที่ควรรู้วันเดียวอัดแค่เท่านี้พอ จะได้ไม่ต้องรู้เยอะ รู้แค่แบบเกี่ยวกับเกมคร่าวๆนะครับ ที่เหลือก็ขอให้ enjoy กับเกมครับ เป็นเกมที่ต้องบอกว่า เอ่อ ไม่ได้ pay to win ขนาดนั้น แล้วก็ถือว่าเล่นได้สบายใจนะครับ หลายๆคนอาจจะแบบไม่ค่อยชอบชื่อภาษาชื่อสำนักหรืออะไรเงี้ย แต่ผมอยากให้เข้าใจว่าตอนแรกมันเป็นเซิร์ฟจีนนะ เซิร์ฟไต้หวัน ฮ่องกง มาเก๊า พวกนี้คือเขาใช้ภาษาจีนหมดเนาะ พวกนั้นอะ แม้แต่ชื่อตัวละครยังต้องตั้งภาษาจีน ตั้งอังกฤษไม่ได้นะครับ ทุกอย่างเป็นจีนล้วนๆเลยครับ แค่จีนย่อ จีนยิ่งย่อ จีนเต็มเฉยๆนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นเซิร์ฟพวกนี้มันเปิดทั้ง global นะครับ เปิดทั้งอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลี อะไรเงี้ย เขาเปิดทุกเซิร์ฟเลยนะครับ พอเขาเปิดทุกเซิร์ฟทีนี้มันก็เลยเหมือนกับว่ามันก็ต้องมีชื่อกลางสำนัก เพราะอย่างพวกโซนฝรั่งอย่างเงี้ยเขาก็ออกเสียงแบบจีนไม่ได้อยู่แล้ว คุณต้องเข้าใจนิดนึง เพราะงั้นเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่แบบว่าชื่อคลาสเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน เพราะว่าทุกคนจะได้เข้าใจได้เข้าใจแบบคอนเซปต์ของของคลาสได้ สมมุติอย่างบางอย่างเงี้ยกระบี่สายฟ้าหลงหยินเงี้ยมาถึงหลงอ่าหลงหยินบางคนก็อาจจะรู้ศัพท์ภาษาจีนนะหลงมังกรอยู่แล้วเนี่ยอะไรเงี้ยก็จะแบบเออพอรู้แต่ว่าต่างชาติบางทีเขาออกเสียงไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยมันคุยแล้วมันก็ลำบากเนาะมันก็เลยตัดสินใจแบบทำให้มันเป็นอินเตอร์ต้องเข้าใจเขานิดนึงและอีกอย่างหนึ่งเกมเนี้ยผมพูดเลยนะว่ามันไม่ได้จีนจ๋าอย่างที่คุณคิด ผมพูดเลย ถ้าคุณเคยเล่น Blade and Soul หรืออะไรมาคุณจะเข้าใจคือหลังๆมันจะเป็นเป็นยันขับหุ่นยนต์เลยนะฮะมันล้ำขนาดนั้นเลยแล้ว collab นี่ collab ยับยับยุยี่เลยฮะ collab กันแบบยับยับเลยนะเออเพราะฉะนั้นเตรียมตังค์ในกระเป๋าในการซื้อแฟร์ให้ดีนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับคลิปแรกเมื่อวานผมขอขอบคุณมากๆก็สำหรับ หนึ่งหมื่น กว่าวิวเนาะในชั่วโมงวันครึ่งเนาะก็ขอบคุณมากๆแล้วขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้มากๆเพราะว่าการช่วยผมกดไลค์เยอะๆมันช่วยผมได้จริงๆนะเออมันทำให้แบบ feed มันเห็นได้ชัดขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนครับก็จะพยายามทำคลิปอธิบาย อะไรที่แบบหลายๆคนไม่ค่อยเข้าใจจะมาทำมันไปเรื่อยๆแล้วกันก็ ใคร อยากจะกดกดติดตาม subscribe ผมหน่อยก็ได้นะผมอยากขึ้น แปดพัน นาทีนานๆละเออส่วนใครแบบอยากจะกดไลค์หรือกด อ่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับสนับสนุนผมได้โอเคขอบคุณมากๆวันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ